สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Think ต่าง Podcast นะครับ Podcast ที่จะทำให้คุณ Think ต่างได้ภายใน 5 นาทีนะครับ วันนี้เทมเอา คำถามที่มีคน inbox เข้ามาในเพจเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็ ว่า เรามีแนวคิดยังไงนะครับ ซึ่งคำถามนั้นก็คือแบบนี้ครับ มีน้องคนหนึ่ง inbox เข้ามาถามว่าเอ้ยรู้สึกว่าเรียนจบแล้วยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างนะครับ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยจริงๆนะเหมือนเดินมาตั้งไกลแล้วพบว่าเอ้ยเรามาผิดทางอ่ะควรทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดี นะครับ จริงๆเทม ตอบคำถามนี้โดยอาจจะบอกทุกคนเบื้องต้นก่อนแล้วกันว่าถ้าเป็นคนที่ เข้าเพิ่งจะจบการศึกษาใหม่ๆเพิ่งเข้าสู่ชีวิตการทำงานใหม่ๆนะครับ คือเทมอาจจะตอบในฐานะที่เราทำงานมาสัก10กว่าปีแล้วเป็นคนที่ผ่านจุดเริ่มต้นของการทำงานมาแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราตอบไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 100% นะครับยังไงทุกคน ลองเอาไป คิด ไตร่ตรองกันดูว่ามันเหมาะสมไหมมันโอเคหรือเปล่านะครับแล้วก็ลอง สร้างมันออกมาเป็นการตัดสินใจเป็นความคิดของตัวเองอีกทีหนึ่งดูนะครับจริงๆในความคิดของเทมมองแบบนี้ เรามองว่า ช่วงชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันเนาะคือพอเราเป็น เด็กวัยรุ่นใช่ไหมครับที่แบบเฮ้ยเริ่ม <coughs> จะเข้าสู่ชีวิตการทำงานแล้วเริ่มมีพลังที่อยากจะฉันอยากจะทำสิ่งนี้ได้สำเร็จเนาะเห็นมีแต่คนทำอะไรก็เก่งก็สำเร็จกันเร็วหมดเลยใช่ไหมครับ ข้อแรกเราว่าช่วงชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเจอตัวเองเร็วก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องได้ทำในสิ่งที่ชอบเร็วเหมือนคนอื่นก็ได้นะครับ เวลาพูดถึงความสำเร็จเนี่ยบางทีช่วงชีวิตคนมันไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยช่วงระยะเวลามันอาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะครับสำเร็จเร็วก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะสำเร็จกว่าซะหน่อยถูกไหมฮะหรือว่าสำเร็จช้าก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สำเร็จนะครับเราไม่ได้สำเร็จน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่มันอยู่ที่ว่าช่วงชีวิตของเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วความสำเร็จของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อันนี้เทมว่านี่คือประเด็นอย่างแรก นะครับประเด็นที่2คือว่าเทมรู้สึกว่าช่วงชีวิตหลังจบการศึกษาเนี่ยนะช่วง20ต้นๆเนี่ยนะครับถึง20กลางๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ยิ่งเรารู้ว่าอะไรคือปัญหาของเรา อะไรคือสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับเรานะยิ่งรู้มากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราสามารถสร้างชีวิตในอนาคตได้ตรงกับความต้องการมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ตัวเองแล้วว่าอ๋อไอสิ่งที่เราได้เรียนมาเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราได้เริ่มทำงานเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อย ตรงจริตกับเราสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เก็บมันเอาไว้เป็นบทเรียนเนาะแล้วดูว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ของเราต่อไปนี่คือข้อที่2ข้อ สิ่งที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยทุกคนนะ เวลาเราจบจากการศึกษาเนี่ยเรามักจะคิดว่าเราเรียนจบแล้วนะครับแต่จะบอกว่าสิ่งที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นความรู้ที่เทมว่านับได้แค่แบบ 5% ของความรู้ที่คุณจะต้องมีในการทำงานในการสร้างชีวิตของคุณเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียนมาไม่ได้เป็นตัวกำหนดการเติบโตในชีวิตในระยะยาวเลยนะครับเราจบจากการศึกษาจริงนะจบจากระบบจริงแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องทำงานตรงสายก็ได้ นะครับเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ทักษะอื่นๆในโลกความจริงอีกมากเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยไม่สำคัญเท่ากับว่าพอเราก้าวเข้ามาสู่โลกของความเป็นจริงในการทำงานแล้วเนี่ยเราอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราอยากจะไปไหนความรู้และทักษะในชีวิตจริงในการทำงานจริงต่างหากที่สำคัญครับที่จะเป็นตัวสร้างการเติบโตให้กับชีวิตของเรา อย่างที่4ครับแทนว่าเราแบกอะไรในชีวิตไว้ไม่เหมือนกันเนาะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำให้แต่ละคนไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการสิ่งที่ชอบได้เลยคืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นนะถ้าเรายังต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบอยู่เนี่ยขอให้ยังทำมันอย่างเต็มที่นะครับพัฒนาตัวเองให้เต็มที่นะแล้วใช้ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบนี่แหละเรียนรู้จากมันให้เต็มที่แล้วใช้มันเป็นจุดในการก้าวกระโดดตัวเองไปยังสิ่งที่ชอบให้ได้นะครับอย่างที่5ครับขณะเดียวกันเนาะตอนที่เราต้องทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่เนี่ยให้แบ่งเวลาให้ได้ทุกคนมาทดลองทำในสิ่งที่ชอบอย่างสม่ำเสมอนะครับเริ่มจากการหาให้เจอว่ามันคืออะไรทำมันเป็นงานอดิเรกค่อยๆทดลองนะทดลองทำไปเรื่อยๆดูว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่จริงหรือเปล่านะครับมันก่อให้เกิดรายได้ที่เลี้ยงตัวเองต่อยอดไปได้ไหมนะครับถ้าเกิดมันทำมันไม่ใช่อ่ะถูกไหมเราก็ยังมีสิ่งที่ดูแลชีวิตเราได้นะครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราไม่ลำบากนะครับสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นได้คือเราต้องดูแลชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆเนาะข้อที่6เห็นว่าความจริงของชีวิตคือถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างจริงจังอะนะอยากสร้างให้มันเป็นรายได้เป็นอาชีพของเราได้เนี่ยนะครับ คำว่าการทำในสิ่งที่ชอบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าในทุกๆแม้กระทั่งทุกๆอย่างที่เราชอบนะครับเวลาต้องการจะทำมันเป็นอาชีพเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ด้วยในนั้นเสมออย่าคาดหวังว่าจะได้ทำแต่ในสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นนะครับอย่าคาดหวังเด็ดขาดนะครับถ้าเราอยากเป็น professional นะครับเราต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบให้ได้ด้วยนะครับและสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่กำลังเริ่มต้นวัยทำงานใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆก็คือว่า อย่ากดดันตัวเองมากนะครับอย่าไปสนใจไอ้ความสำเร็จรอบด้านมากอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามัน ไม่มีใครเหมือนกันอะบริบทมันไม่เหมือนกันเราเริ่มต้นจากจุดที่ไม่เหมือนกันเราเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาดูที่ตัวเองเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่า ขอให้ เริ่มต้นชีวิตวัยทำงานเนี่ยกับความสนุกเนาะกับการค้นหาการค้นพบนะครับการทดลองทำอะไรใหม่ๆเนาะเราจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนเราจะต้องเจอปัญหาครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะบอกทุกคนไว้เลยก็คือว่าเราเรียนรู้ได้จากปัญหามากกว่าการทำอะไรที่มันสำเร็จง่ายๆเสมอนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะครับขอให้มั่นใจว่าเราจะได้บทเรียนที่มีค่าที่ทำให้เราเติบโตเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เอามันไปสร้างในสิ่งที่ตรงกับความต้องการของตัวเองได้จริงๆในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดทุกคนอย่ามองหาทางลัดจนเกินไปนักนะครับอย่ามองหาความสบายแต่ให้หาว่าอะไรคือปัญหาที่เรายินดีที่จะเจอนะครับซึ่งพี่ว่าการพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้ทำในสิ่งที่ชอบในอนาคตได้ถ้านี่คือโจทย์ของเราจริงๆนะ เราว่านี่คือปัญหาที่ดีนะครับที่ คนที่จะแก้มันได้เนี่ยนะจะต้องมีความสุขที่ได้แก้มันอย่างแน่ๆเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับและนี่ก็คือ Think ต่าง Podcast ในวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสุดท้ายก็อย่าลืม ฝากหนังสือรื้อสร้างต่างโต Reinvent นะครับสามารถหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับก็ขอบคุณทุกคนครั้งหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ